ปังหายไปไหนเนี่ยไอ้ปัง
อะไร ผมเล่นของเล่นอยู่
มาเร็วๆมาตรงพี่เนี่ย
แล้ววันนี้จะทำอะไรกันเนี่ยมาอยู่ตรงแถวนี้เนี่ยฮะพี่แจง
พี่มาร์คจุดตรงนี้ไว้ว่า คาเฟ่พี่ว่าพี่จะทำคาเฟ่อะเพราะว่าโต๊ะมันแบบดูดีอะมันน่าทำมากเลยอะตรงเนี้ยเธอคิดว่าไง
อืมมันก็ได้นะ
โอ้ฉันอยากทำร้านคาเฟ่หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำแบบเป็นพวกเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทร้านขายของอะไรอย่างงี้ไปเนาะรอบนี้เนี่ยเราจะมาทำคาเฟ่สุดหรูในikea กันวู้ฮู้ ฉันจะทำให้สวยเลยแหละ
ดีใจจัง
ครั้งนี้เนี่ย Jubjang ก็มากับน้องปาง2คนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยเขาน่าจะไปทำอย่างอื่นอยู่แหละแล้วเดี๋ยวเขาตามมา เราจะมาแสดงศักยภาพให้เขาได้เห็นกันว่าความสามารถในการสร้างสรรค์คาเฟ่ของเรานั้นจะสวยงามมากขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
ไปเลยครับ
จริงๆแล้วโต๊ะอันเนี้ยมันเป็นเหมือนโต๊ะประชุมโต๊ะกินข้าวอะพี่ว่าจะเอาโต๊ะนี้ออกแล้วหาโต๊ะที่แบบมันสวยกว่านี้มาวางไว้อะ
อืมแล้วผนังล่ะ
อุ๊ยอุ๊ยป๊านี่ไงนี่ไง
อะไรอะ
เธอตามฉันมาดิฉันไม่ได้โกหกฉันพูดจริงๆฉันเห็นพนักงานikea อยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยมีอะไรจะให้กระผมช่วยไหมครับผมเป็นหนุ่มกล้ามโตที่สามารถยกของให้ทุกคนได้นะครับผมคือช่วยยกของอะไม่เท่าไรหรอกแต่กลัวจะไม่ได้แค่ยกของอย่างเดียวอะดิ
งั้นเรารีบทำเถอะพี่เรารีบทำผนังก่อนดีกว่า
โอเคโอเค
เรื่องตกแต่งภายในเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มกันทีหลังก็ได้
ได้เลยฉันว่าผนังรอบๆคาเฟของเราอะพี่ว่าจะทำเป็นพวกกระจกอะเพราะว่าส่วนใหญ่คาเฟเนี่ยจะทำเป็นกระจกใช่ไหม
อืมแล้วหลังคาล่ะ
หลังคาเอาเป็นตู้สีน้ำตาลก็ได้นะเราจะได้ทำคาเฟโทนแบบสีน้ำตาลกันเป็นไง
โอเคงั้นเราเริ่มจากการหากระจกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะทุกคน
โอเค เนี่ยตรงเนี้ยฉันว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นเคาน์เตอร์อะเราจะตีเคาน์เตอร์ตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์แล้วก็ข้างหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่วางของดีไหม
อือหือ ได้นะลองทำขึ้นมาก่อนละกันอย่างแรกเนี่ยก็คือต้องมีผนังก่อนเลยอะ
อันนี้เป็นไงเป็นไงสวยไหม
เออได้นะ
เดี๋ยวฉันไปเอามาอีกนะเพราะว่าคาเฟของเราเนี่ยมันจะต้องแบบมีเคาน์เตอร์ที่ยิ่งใหญ่หน่อยอะโอ๊ยฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันรู้สึกเลยอะว่า คาเฟของเรามันจะต้องยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆแน่ๆอะ
สวยแน่นอนครับผม
แต่ฉันวิ่งไปหาของก่อนนะเธอก็ ลองมองหาพวกเก้าอี้สวยๆแล้วกันโต๊ะสวยๆเก้าอี้สวยๆอะคาเฟของเราเนี่ยจะต้องมีโซนที่เป็นโซนเหมือนเล็กๆด้วยอะอุ๊ยฉันเจอโต๊ะลายหินอ่อนปางมานี่โต๊ะเนี่ยลายหินอ่อนสวยปางโต๊ะคาเฟ
เออน่ารัก
เออโต๊ะน่ารัก
น่ารักน่ารักอ่ะเดี๋ยวหนูเอากลับไปให้
อุ๊ยๆๆพนักงานอยู่นี่ไปเร็ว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  เราจะได้รีบๆสร้างเพราะว่าเดี๋ยวพนักงานตอนกลางคืนเนี่ยเราไม่รอดแน่ๆเลยอะเดี๋ยวพี่สร้างเป็นเคาน์เตอร์แล้วกันเมื่อกี้ฉันแอบเห็นมันเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เล็กๆอะฉันว่ามันน่ารักดีนะคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเรามากพอสมควรเลยแหละเธอดูดิ
อืม
สวยไหม
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์พนักงาน
เอ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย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 ทำไงอะเดี๋ยวนะพี่แจงมานี่ก่อนเร็วเราต้องหนีก่อนโอ๊ยพี่แจงหนูได้ยินเสียง
อุ๊ยๆๆปัง
เฮ้ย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  พี่แจง
ปัง ปังช่วยด้วยเดี๋ยวพี่ลากมันออกไป ปังปังเอาชีวิตรอดก่อนปังฉันจะช่วยยังไงฉันเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเลยฉันหนีอยู่
เออ
แล้วเธอวิ่งมาทางเดียวกับฉันด้วยอ่ะช่วยด้วยปังช่วยพี่ด้วย
มาพี่แจงหนูมาแล้ว
ดูมันตามพี่ พี่กลัวตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศอ่ะมันจะขมุกขมัวมากเลยนะเพราะว่าพนักงานikeaออกตั้งแต่วันแรกเลยถือว่าเป็นแบบที่โหดมากๆเลยนะคะแล้วน้องปางตอนนี้ดูเหมือนว่าจะแย่แล้วอ่ะน้องปางจะรอดได้ไหมเนี่ย <gasps> อุ้ย
เหนื่อยมากอะพี่แจง
โอ้โห นั่นแค่คืนแรกนะเนี่ยยังเป็นแบบนี้เลยอ่ะฉันว่านะตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบๆสร้างแล้วล่ะปาง
อืม
ฉันมีป้ายเมนูด้วยอ่ะเธอดูดิป้ายเมนูอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
หุยเมนูของร้าน
เอ
เออสวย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 
อ ฉันว่าฉันจะวางไว้ตรงนี้อะลูกค้าจะได้แบบว่ามาเลือกซื้อได้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนอกจากหลังคาแล้วเนี่ยฉันว่าไฟก็สำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยแถวบ้านเราคือเรามองแทบไม่เห็นเลยอะฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันจะเอาโคมไฟมาทำคล้ายๆเป็นแบบ chandelier อะไรแบบเนี้ยสวยๆดีเปล่า
ได้ ทำเลย
นี่เราจะติดไฟไว้ตรงนี้1อันว้าวสวยชะมัดปัง
อะไร
ฉันได้เก้าอี้สีขาวมาแล้วอะเธอจะชอบไหมอะสีขาวอะ
ชอบหมดแหละ
เธอมาดูเธอมาดูเนี่ยฉันว่าสีขาวมันก็น่าจะเข้ากับโต๊ะเราดีนะเฮ้ยนี่มันก็หลายวันแล้วนะปางฉันจะบอกว่าแถวบ้านเราเนี่ย
อืม
พนักงานเยอะมาก เราต้องรีบๆหน่อยแล้วล่ะเพราะว่ายิ่งพนักงานเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีบางวันที่พนักงานสามารถต่อตัวกันขึ้นมาได้นะเราจะซวยกันหมด
โอ้โหพนักงานต่อตัวนักกายกรรม
เออเธอไม่เคยดูหนังซอมบี้อะ World War Z อะที่มันต่อตัวกันข้ามกำแพงอะเฮ้ยฉันเจอโซฟาสีน้ำตาลด้วย
เอามาเอามาโหเข้ากับธีมร้านเลยนะเนี่ย
เอาๆๆๆใช่ ร้านกาแฟเป็นคาเฟมันก็ต้องสีน้ำตาลเปล่าเราจะมีจุดแบบมุมให้ถ่ายรูปได้ด้วยนะ
ดูตรงกลางหนูใส่กระจกให้ด้วยเผื่อแบบเวลามีแสงมีอะไรเข้าอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอดฉันบอกเลยนะว่าไม่มีคาเฟแถวเนี้ยร้านไหนที่แบบจะสู้ร้านเราได้เลยอะ
ใช่เพราะว่าแถวนี้มีร้านเดียว
ใช่ แต่ตอนเนี้ยไอ้ตรงเคาน์เตอร์อะมันยังไม่มีของเลยอะฉันว่าฉันจะไปหาอาหารมาวางนะปางปางฉันเจอโดนัทแล้ว
เออเอามาเยอะๆเลย
เอามาเอามาเอามาเอาฉันเอามาเพียบเลยฉันถือมาด้วยแล้วก็อยู่ในตัวฉันอีกเต็มเลยอะตรงหน้าบาร์เนี่ยก็คือจะเป็นตู้ขนมนะคะทุกคนที่ทุกคนสามารถมาหยิบมาเลือกได้นะขนมตรงนี้น่ากินมากๆเลยอะแล้วเดี๋ยวเราหาพวก snack หรือว่าขนมถุงมาวางด้วยเราจะได้ขายขนมกันโอ้โฮคาเฟอย่างสวยอะสวยหรูดูแพงดูดีมากเวอร์ตอนนี้เนี่ย
เฮ้ย สวยอะ หนูทำ chandelier ดีกว่า
ฉันว่านะ ร้านของเราอะมันก็ค่อนข้างโล่งแหละฉันว่าน่าจะจัดอีกสักนิดหนึ่งอะเธอคิดว่าไง
เดี๋ยวหนูลองเอาของมาวางดูแล้วกันอย่างเช่น กระป๋องกาแฟอันเนี้ย
เออกระป๋องกาแฟก็ดูดีเอาไปไว้ข้างหลังเลยข้างหลังอะ
แล้วเธอลืมอะไรหรือเปล่าการที่เรามีคาเฟ่เนี่ยมันก็ต้องมีโต๊ะแบบว่านั่งนั่งอยู่หน้าคาเฟ่ด้วยอ่ะ
นั่งข้างนอกอะนะแล้วใครเขาจะไปนั่งอะข้างนอกอะเธอคิดว่าจะมีคนนั่งจริงเหรอ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างนอกแบบนั้นแบบอุ๊ย
<gasps> ปางเข้ามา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 
เออกำลังไปกำลังไป อ้ายพี่เจปิดประตูเลย
ปา ง ปิดยังไงอะ
พี่ เขาอยู่บนหัวหนูใช่ไหม
ใช่ แป๊บนึงนะ เธอเอาประตูออกไปอะแล้วฉันจะปิดยังไงล่ะ
ตอนเช้าเราค่อยว่ากันนะพี่หนูให้เขานอนบนหัวหนูนี่แหละ
ได้
ฝันดีพี่
เออคุณลูกค้าแถวนี้เนี่ยมันปิดแล้วนะครับกรุณาออกไปจาก ikea ด้วยครับผม ออกยังไงอะจะบ้าเหรอที่นี่มันไม่มีทางออกพนักงานไม่รู้เรื่องหรอเนี่ยประสาทกลับหรือเปล่าไอ้แน
ออกได้ยังไง อ่ะ เฮ้ยอย่าผ่ลักอย่าผลัก ทำไมผลักล่ะอ้า
<laughs>
พี่เจงนิสัยไม่ดีออกไม่ได้ด้วยอ้าโดนปิดตาย
ช่วยกันผลักปังช่วยกันผลักเอาผัดกันปังผัดกัน
ทำไมผลักอ่ะ เออ
รอจนกว่าจะเช้า
โอ้
A few moments later.
โอ้โห
โอ้อย่างแย่
ออกไปเลยคุณลูกค้ามันยังไม่เปิดค่ะกรุณาออกไปจากร้านด้วยนะคะ โอ้ยก็คนมันหิวกาแฟนี่นะร้านยังไม่เปิดอีกเหรอเนี่ยยังไม่เปิดค่ะออกไปเลยค่ะคุณลูกค้าออกไปออกไปค่ะ
ออกไปเลย
<gasps> ฉันทำอะไรลงไป
ไป อะไร ไม่นะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจ โอเคฉันแก้ได้แล้ว
หนูกำลังเก็บแอปเปิลกลับไป
ได้ แอปเปิลวางไว้ข้างหน้าก็ได้เผื่อคนแบบว่าสายสุขภาพหรือว่า healthy อยากกินน้ำแอปเปิลเราจะได้คั้นน้ำแอปเปิลสดๆให้เขากินไง
เลย
เฮ้ยต้นแอปเปิล
ตัวแอปเปิล
สุดยอดต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลนี่มันเล็กขนาดนี้เลยเหรอ
เป็น size mini อ่ะ
อ๋อลูกดกน่าดูเลยเนาะ
ใช่
คาเฟ่เนี่ยมันจะสวยก็คือจะต้องใช้ไฟช่วยถึงแม้ว่าคาเฟ่ของเราเนี่ยจะมีไฟหลายดวงแล้วแต่ว่าเราว่าเราก็จะติดอีกสักดวงหนึ่งแล้วกันนะมันจะได้ดูแบบสว่างไสว
โอเคถือว่าแขกต้องอยากเข้ามาเยอะแน่ๆเลยอะ
ใช่ แขกต้องชอบแน่ๆ อ่ะอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
พัง <gasps> คืนแดงเดือด
เฮ้ยสีแดง แย่ละสิแย่ละส
ฉันิรีบก่อนฉันต้องรีบ
พี่แจงมาแล้วว้าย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 
ปัง ว้ายตัวมันเล็กอะปังตัวมันลอดเก้าอี้มาได้อะทำไงอะ
เออมานี่มานี่ให้มันมากับหนูนี่
เออออกมาก่อนแป๊บนึงพี่ขอจัดโต๊ะก่อนพี่ขอจัดโต๊ะจัดที่จัดทาง
เร็วพี่เร็ว
ปามันกระโดดได้แบบเนี้ยมันกระโดดได้จริงด้วยฉันตายปางวิ่งหนีไป ปางวิ่งหนีไป คืนนี้เดี๋ยวเราผลัดกันเฝ้าเวรแล้วกันปางแล้วเดี๋ยวเราตื่นมาดูว่า เราจะทำยังไงได้บ้างอะ
อืม
รอเช้าก่อนละกันเพราะว่าคืนนี้ไม่ไหวคืนแดงเดือดอะ เช้าแล้ว เฮ้ย
โอ้โฮทำไม
ทำไมตอนนี้มันมืดขนาดเนี้ย
มันดูแปลกๆอะ
โอ้ยพนักงานบ้า
อุ๊ย
อยู่ดีๆก็อุ้ย ปาง
โดนัท
มันมีพนักงานคอติดโต๊ะแถวบ้านเราอยู่อะ
อะไร ถือเสียว่าเขาเป็นลูกค้าคนแรกแล้วกันพี่อย่าไปรังเกียจเขาเลย
ฉันไม่ได้รังเกียจนะแต่ ฉันก็ไม่อยากให้เขาอยู่ที่นี่ <chuckles> อุ้ยพนักงานตัวสูงอยู่หน้าร้านเราอะ ร้านยังไม่เปิดนะคะคุณพนักงานอย่าเพิ่งเข้ามานะคะฉันบอกแล้วว่ากาแฟร้านเราเนี่ยมันหอมมากๆขนมก็อร่อยพนักงานก็น่ารักเจ้าของร้านก็ดูดีทุกอย่างลงตัวไปหมดเลยอะปาง
งั้นเราเปิดร้านเลยไหม
ฉันว่าเราก็เปิดร้านได้แล้วนะตอนนี้เดี๋ยวฉันติดไฟตรงข้างหน้านี้นิดนึงเดี๋ยว
แทมแทแทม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 
วู้ฮู้ ร้านกาแฟของพวกเราเปิดแล้วค่ะ เย้
เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าไป
พนักงานตอนคืนเข้ามาไม่ได้นะเนี่ยเราต้องรับเฉพาะแค่คนอย่างเดียวเนาะโอ้โหโซนนี้เป็นโซนที่โซฟานั่งสบายๆอ่ะแบบจิบกาแฟคนเดียวชิลๆหรือว่าจะมาสองคนก็ได้มีกล้องแบบ
อืม ใช่
CCTV ติดด้วยอ่ะ
แล้วก็พอมาถึงด้านหน้าปุ๊บเราก็สามารถสั่งของกินได้โดยเมนูข้างหน้านี้เลย
ใช่แล้วก็จิ้มเมนูตรงนี้เลยนะคะแล้วก็มาเลือกของกินตรงตู้ขนมพวกนี้ได้มีทั้งไอศกรีมมีทั้งโดนัทด้วยมีเครื่องคิดเงินส่วนข้างหลังนี้ก็คือจะครบครันมากๆมีทั้งไมโครเวฟที่ปิ้งขนมปังและอื่นๆอีกมากมายใครอยากกินกาแฟฮอทดอกหรือขนมเนี่ยก็สามารถสั่งได้ด้วยนะ
นี่ไม่พอแค่นั้นนะพี่แจงทางด้านนี้เนี่ยสำหรับใครที่มาคนเดียวแล้วก็แอบเหงากลัวว่าแบบเอ้ยเขาจะแอบบอกหรือเปล่าว่านั่งโต๊ะใหญ่คนเดียวมันดูแย่นี่นะคะเรามีเคาน์เตอร์บาร์ให้นั่งได
ว้าวเป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่ดูดีมากๆเลยเนี่ยก็คือใครชอบถ่ายรูปแนวๆคาเฟเนี่ยก็คือนั่งอยู่ตรงนี้ใช่เปล่าแล้วก็ให้เพื่อนน่ะถ่ายจากข้างนอกเข้ามาข้างในก็ดูน่ารัก
้ เออใช่
กิ๊บเก๋ไปอีกแบบนะ อืม
นี่ใครเหงาเนี่ยก็มีพี่หมีนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนด้วย
ว้าวตัวอ้วนกลมเชียว
ใช่
เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะบอกว่าใครเจอคาเฟของพวกเรานะคะพยายามตะแคงเข้ามาตรงประตูนะคะพนักงาน IKEA เข้าไม่ได้ปลอดภัย 100% แน่นอนนะคะทุกคนเรา
ใช่
มีความภูมิใจในการนำเสนอคาเฟของพวกเรามากๆครั้งนี้ Jubjang กับน้องปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้เราทำร้านอะไรอยากให้ทำแบบไหนสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปของพวกเราทั้งสองคนได้เลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยเด้อและใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีของพวกเราเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเวลาที่ Jubjang หรือว่าน้องปางลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย อุ๊ยอุ๊ยปังปังลูกค้ามา
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรอะเหม่อแค่แป๊บเดียวเอง
ดูดิลูกค้าตบฉันเกือบตายอ่ะโอ้ยร้านเปิดแล้วใช่ไหมครับทำไมผมเข้าไม่ได้ล่ะครับเปิดร้านให้ผมหน่อยครับตอนนี้มันมืดแล้วค่ะตอนมืดไม่มีใครกินกาแฟหรอกคุณลูกค้าร้านปิดแล้วนะคะออกไปก่อนค่ะออกไปก่อนโอ้ยผมหิวกาแฟผมอยากกินกาแฟตอนนี้เลยอะครับ
โอ้โห เดี๋ยวพี่ปิดร้านเถอะปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ
ไปครับไปครับออกไปครับ